อ่ะก็มาถึงบทสรุปนะครับสำหรับสรุปชุดบนรัฐบาลไทยนะสำหรับสมาชิก ที่ติดตามช่องสูตรลับนำโชคอาส่วนใครที่สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนนะผมสรุปไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือให้ตั้งแต่หลายวันแล้วเนาะทั้งออมสินแล้วก็ ธกสนะครับแล้วก็บนล่างนะครับผมก็ลงให้ก่อนเพื่อนเลยเพราะว่าสมาชิกรายเดือนที่ สนับสนุนช่องเข้ามาเนาะก็ขั้นต่ำแค่ห้าสิบบาทนะครับก็ขอบคุณมากนะครับผมผมก็ลงให้เรียบร้อยแล้วสำหรับ บนล่างชุดสามตัวแล้วก็มีธกสออมสินด้วยส่วนใครที่ ติดตามทาง YouTube ธรรมดาไม่ได้เป็นสมาชิกรายเดือนก็ อันนี้ผมก็สรุปให้แล้วส่วนล่างผมก็ ลงแบบชุดเน้นให้แล้วนะมัน ล่างผมลงไปสอง อี พี แบบชุดเน้นแล้วก็ไม่ต้องแบบ สรุปมากมายนะครับแต่อาจจะเดี๋ยวลงสรุปอีกทีนึงก็ได้นะครับคืออาจจะเป็น พรุ่งนี้หรือเย็นนี้นะครับผมจะสรุปให้อีกทีนึงรวมทั้งบนทั้งล่างอะไรแต่ตอนนี้ผม แยกมาบนให้ส่วนล่างก็ตัวไหนเน้นตัวไหนหลักตามหลักผมก็ลงให้แล้วนะไปตามดูได้สำหรับ ล่างนะครับ ทีนี้มาดูบนสรุปร้อยบน สิบบนหน่วยบนอ่ะ ร้อยบนงวดนี้นะครับเขาจะเด่นไปที่ ศูนย์ เก้า แปดนะครับ ศูนย์เก้าแปดจากร้อยบนแต่ปัญหาคือตอนนี้ดับร้อยมันชนที่เก้าศูนย์หกนะมันชนที่เก้ากับศูนย์เลยเนาะทั้งเก้าทั้งศูนย์เลย แต่ศูนย์นะรอบที่แล้วเอ่อ หลักร้อยผมชนเจ็ดแปดมาที่แปดผมไม่เลือกแปดมานะแต่ตัวชน รอบนี้มันชนศูนย์ตัวเดียวอะสามสูตร ดูสูตรอื่นแล้วอีกสองสูตรอะมันก็ชนที่เก้ากับศูนย์เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ระแวงเก้ากับศูนย์เหลือเกินแต่ผมมองว่าคือศูนย์ตอนนี้มันไม่เดินนะอืมแต่อะไรแน่นอนก็ไม่มีนะไม่มีอะไรแน่นอนนะครับสำหรับหลักร้อยก็เอายึดตัวชนก่อนก็คือชนศูนย์ก็ให้เกียรติเป็นศูนย์เด่นนะครับ แล้วก็เก้าก็ ถึงจะติดดับแต่ผมไม่อยากเลือกดับนะเลยดับปิดชีวิตก็เลยเอาเก้ามาติดด้วย นะครับตัวอื่น หนึ่ง สอง สามมันมันก็มีสองสูตรมันไม่ชนนะมันสอง สามมันชนเยอะที่สุดก็เนี่ยแหละอย่างเก้าก็ชนสองสูตรสอง สามเนี่ยสอง สามเนี่ยสองสูตรเหมือนกันนะครับสอง สอง สาม แปดอ่ะสองสูตรเนี่ยเห็นไหมผมถึงเลือก มารอบนี้ผมก็เลือกแปดมาด้วย คิดว่าน่าจะเป็น ประมาณศูนย์เก้าแปดนี่แหละเพราะว่าสูตรอื่นนะยังมันมันทำแล้วอ่ะ สูตรที่เดินเดินดีเหมือนกันมันหลุดงวดเดียวนะ รอบที่แล้วมันก็เข้าเจ็ด แปด เก้ามันมาที่แปดรอบนี้มันชนศูนย์กับเก้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมมองว่าศูนย์อาจจะเป็นไปได้นะครับรอบนี้ผมจะเน้นที่ศูนย์กับแปดนะฮะ ร้อยนะผมให้ศูนย์กับแปดก็แล้วกัน ส่วนหลักสิบหลักสิบนั้นมันจะอยู่ที่ ตัวนี้ครับ หลักสิบงวดนี้มันไม่พ้นสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ เนาะหลักสิบบน หลักสิบบนจะอยู่ที่ สี่ห้าหกเจ็ด สองผมว่านะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อืมประมาณนี้ครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะรอบนี้สำหรับสิบบนนะผมให้เด่นไปที่ เจ็ด รองที่ สอง สี่ หกก็แล้วกันนะครับ หลักสิบเด่นเจ็ดรองที่สอง สี่ หกนะผมเลือกจากหลักสิบตรงเนี้ย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวรอง ส่วนหลักหน่วยหลักหน่วยก็ตามนี้เลยครับหนึ่งถึงหกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับ หลักหน่วยหกตัวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รอบนี้นะครับ ผมเจาะ ไล่ดูจากสูตรแล้วนะครับก็สิบหน่วยบนสูตรนี้ก็ชนที่สี่กับเจ็ดนะครับ อืมสี่กับเจ็ดสเลเตสแบงวันนี้ชนแปด เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งนะครับ เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งบังเอิญว่าสูตรสองตัวบนผมไม่มีแปดนะครับ มันก็จะมีที่เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง อ่ะทีนี้ศูนย์ในสูตรสองตัวบน สูตรนี้สูตรที่มันเดินตอนนี้ก็ไม่มีศูนย์นะครับมันก็จะมีแค่เจ็ด เจ็ดกับหนึ่งนะครับ เจ็ดกับหนึ่งนะครับนี่เห็นไหม มีเจ็ด ไม่มีศูนย์เลยไม่มีแปดสองตัวไม่มี มีเจ็ดมีหนึ่ง เนาะนี่จาก เนี่ยเจ็ดกับหนึ่ง ผมเน้นที่เจ็ดกับหนึ่ง หลักร้อยทำไมผมถึงเลือกศูนย์เห็นไหมมันมีศูนย์ด้วยมันมีแปดด้วยเนี่ยผมถึงเลือกศูนย์กับแปดอยู่ที่หลักร้อยนะครับ นะ อ่ะก็ตามนี้นะครับ นี่ นะเพราะฉะนั้นสองตัวบนสูตรนี้กำลังเดินดีนะครับผมเลือกสูตรนี้เป็นหลัก เจ็ด ผมเลือกเจ็ดตัวเดียวเลยหลักสิบรอบนี้นะครับ ผมให้เจ็ด เน้นที่เจ็ด นะครับ เจ็ดอะไร ง่ายๆเลยครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกไม่เบิ้ลอ่าตามนี้ครับ วิ่งเจ็ด นะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกหลักสิบเน้นที่เจ็ด ส่วนสามตัวนะครับผมเลือกหลักร้อยไปที่ศูนย์กับแปด นะก็ จะได้ตามนี้ครับ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดหกครับ นะอันนี้ผมเลือกมานะเจ็ดสามไม่ได้เลือกมา ส่วน ถ้าแปดก็จะเป็น แปดเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดหกผมเลือกมาสิบชุดนะครับ นะถ้าใครชอบตัวอื่น เจ็ดสามที่ผมไม่ได้เลือก สิบสองชุด เนาะ ก็จะเป็นศูนย์เจ็ดสาม อ่ะเอาให้หมดเลย ศูนย์เจ็ดสาม แปดเจ็ดสามอันนี้สิบสองชุดนะครับชุดเต็มนะครับชุดเต็ม เออเอาให้หมดเลยเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เอ่อเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหกก็เอาศูนย์กับแปดใส่นะครับสำหรับรอบนี้เนาะ ผมให้เจ็ดตัวเดียว เนาะ วิ่งเจ็ดบน ผมให้วิ่งเจ็ดบน เลขวิ่งนะครับเจ็ดบน เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดหก นี่สำหรับชุดบนนะครับ อ่ะทีนี้มาดู ชุดเด่นเขานะ ชุดเด่นนะอุ้ยตอนนี้สวยมากทั้งหมดเลย <laughs> ก็จะมี เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองอ่ะห้าชุดอ่ะ <laughs> ลองเจ็ดสามนะผมชอบเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกให้ห้าชุดนี้ ก็เน้นที่ห้าชุดเพราะมันมันเจ็ดตัวเดียวอ่ะ เออผมชอบอยู่ประมาณนี้ส่วนสามตัวนะผมชอบไปที่ แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดหก ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดหก ศูนย์เจ็ดห้า นะครับ ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดหก แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดหก ศูนย์เจ็ดห้า แล้วก็ เจ็ดหนึ่งด้วยไหม ประมาณนี้แหละเนาะเจ็ดห้าเจ็ดหก แต่หนึ่งอ่ะเมื่อวานเราพัฒนามายังยังเสียวๆอยู่ เออ ยังเสียวๆอยู่ <laughs> หนึ่งมีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมก็มองดูเหมือนเหมือนเหมือนจะมีอยู่ อ่ะโอเคประมาณนี้นะ เอา ก็เน้นอยู่ประมาณนี้นะครับ เจ็ดหนึ่งไปด้วยก็ได้ เจ็ดหนึ่ง หกชุดนะครับโอเคสำหรับใครที่ตามสรุปบนรัฐบาลไทยนะครับก็ได้ประมาณนี้เสื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดนะครับ นี้ผมขอเลือก เจ็ด เอ็กซ์ ครับ นี่ชุดบนนะครับ โชคดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับนะวันนี้ก็ขอให้แตกสองตัวสามตัวไปเลยนะครับผม สวัสดีครับ